เอกราชาแห่งแผ่นดินสยาม เสียงดังกึกก้องไปทั้งโลกใบนี้ พระมหากษัตริย์ของไทยทุกราชวงศ์ทุกพระองค์คือเอกราชาแปลว่าทุกพระองค์คือพระมหากษัตริย์อันดับหนึ่งของโลก เราทำความดีด้วยหัวใจ เราทำความดีด้วยหัวใจ มีความสุขเหลือเกินเมื่อได้ยินประกาศพระราชทานมาแล้วคำขวัญอันยิ่งใหญ่ โอ้ทูลกระหม่อมแก้วแห่งปวงชนชาวไทยทรงหล่อหลอมดวงใจให้พระสกนิกรของพระองค์เป็นหนึ่งเดียวกัน ล้นเกล้าล้นกระหม่อมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบแห่งราชวงศ์จักรี พระองค์ทรงพระราชทานเป็นของขวัญให้ประชาชนจิตอาสาของพระองค์ โดยทรงใช้คำว่าดีเป็นสีแดง มีความหมายว่าสีแดงคือสีของเลือด คนไทยทุกคนมีความดีในสายเลือดนี่คือความหมายของสีแดงของคำว่าดี ความดีที่ก่อร่างสร้างเป็นความสามัคคี ในวันที่ชาวไทยว้าเหว่ ในวันที่เสาหลักจากเราไป ในมุมหนึ่งของความมืด ปรากฏแสงทองรุ้งส่องสว่างอย่างมีพลัง อำนาจบารมี ความเมตตากรุณาและสองพระหัตถ์ที่หยิบยื่นความช่วยเหลือจากหัวใจและจิตวิญญาณของพระองค์โดยเฉพาะในงานพระบรมศพของในหลวงรัชกาลที่เก้า เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของคนทั้งโลก หัวใจที่มีจิตอาสาของชาวไทยไม่ว่าจะเป็นจิตอาสาที่คอยรับส่งคนที่มากราบพระบรมศพ นำอาหารน้ำดื่มมาแจกจ่าย ช่วยงานจราจร ทำความสะอาด ด้วยหัวใจแห่งความดีแสดงถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันอันเป็นที่รักของคนไทยทั้งประเทศมายาวนาน เจ็ดสิบปีจากวันนั้นถึงวันนี้ เป็นที่ประจักษ์ของประชาชนชาวไทยทั้งแผ่นดินแล้วว่า พวกเขายังมีในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงเป็นขวัญข้าวของแผ่นดิน มีสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เป็นเสมือนสายนทีที่หล่อเลี้ยงสรรพชีวิต และมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่สิบ ทรงเป็นกำลังใจปฏิบัติพระราชกรณียกิจสืบสานพระราชปณิธานในสมเด็จพระบรมราชชนกและสมเด็จพระบรมราชชนนีสืบต่อไปเป็นพลังให้แก่แผ่นดินไทยและพร้อมที่จะเดินเคียงข้างปกป้องประชาชนของพระองค์ ดังเอกราชาของสยามประเทศทุกพระองค์ของประชาชนชาวไทย จากหัวใจแห่งความดีของชาวไทยนำไปสู่การผนึกกำลังของจุดเริ่มต้นแห่งแสงทองของความรุ่งเรืองแห่งแผ่นดิน จากคำสอนของพระมหากษัตริย์แห่งสยาม ที่จะให้คนไทยรักและช่วยเหลือกันในยามยาก ฝังเป็นยีนที่กล้าแข็งของชาวไทย จากพระราชบัญญัติกฎหมายลักษณะโจรห้าเส้นของล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่สาม ที่ทรงริเริ่มให้คนไทยรู้จักคำว่าอาสา สู่โครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบทรงเป็นผู้นำในการทำความดี ดังคำขวัญพระราชทาน เราทำความดีด้วยหัวใจ ซึ่งต่อมาพัฒนาเป็น ปลูกต้นกล้าแห่งความดี เราทำความดีด้วยหัวใจ และปัจจุบันนี้ พวกเราจะทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์
แม้เราเกิดแตกต่างเผ่าพงผิวพรรณ ใจตรงกันผูกพันด้วยสามัคคี รวมกายใจเมตตาช่วยเหลือน้องพี่ ความปราณีล้วนมีไม่เคยจืดจาง เพราะเราเกิดมาก่อความดีทุกคน คอยเตือนตนฝึกใจไม่เดินหลงทางบรรเทาภัยไกลๆอดทนทุกอย่าง เดินตามทางของคนสู้จนสุดแรง ทำความดีกันด้วยหัวใจ เราคนไทยรวมใจทุกแห่ง รวมพลังกันอย่างเข้มแข็ง ทุกคนแกร่งจิตอาสาพระราชทานเสียสละ ประโยชน์ส่วนตนทุกคน ดังบรรพชนสร้างไทยให้เราสำราญ คือแรงใจก้าวเดินต่อไปแสนนานเอาแรงงานทดแทนบุญคุณแผ่นดิน ทำความดีกันด้วยหัวใจ เราคนไทยรวมใจทุกแห่ง รวมพลังกันอย่างเข้มแข็ง ทุกคนแกร่งจิตอาสาพระราชทาน ทำความดีกันด้วยหัวใจ เราคนไทยรวมใจทุกแห่ง รวมพลังกันอย่างเข้มแข็ง ทุกคนแกร่งจิตอาสาพระราชทาน ทุกคนแกร่งจิตอาสาพระราชทาน
กี่หมื่นวันผ่านพ้นจนวันนี้ หมื่นราตรีที่อดทนและค้นคว้า เหงื่อล้านหยด รดลงดินจนชินชา กว่าจะมาเป็นคำสอนให้ลูกฟัง เพราะพ่อรู้พ่อจึงอยากให้ลูกรู้ ให้ลูกดูแนวทางสร้างความหวัง ให้ลูกมองทุกสิ่งอย่างจริงจัง ดังที่พ่อเคยทำประจำมา